สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตกลางแจ้งเลยนะครับ สภาพรถเข้าใหม่ วันนี้ใครกำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูออโต้นะครับ เป็น Toyota Hilux Revo ครับคันนี้ นี่ครับ เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ สองจุดสี่ นะครับ สี่ ประตูนะครับ เป็นตัวเตี้ยปี สองพันยี่สิบ แท้เลขไมล์ เก้าหมื่น ตอนนี้ก็มาอัปเดตสภาพสดๆ สภาพแรกเข้ากันเลยนะครับ ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพครับ สีบรอนซ์สวยๆแบบนี้นะครับ นี่คือสภาพแรกเข้า วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่น กว่าโลนั่นเองครับคุณผู้ชม นี่ครับ สวยๆ สภาพเดิมๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพเราก็จับมาอัปเดตนะครับ ให้ชมกันก่อนเลยแบบสดๆเลยนะครับ คันนี้เหลือปรับสภาพใส่ liner แล้วก็ตัวเก็บงานนิดหน่อยครับคุณผู้ชมนะครับ เก็บงานนิดหน่อยแต่สภาพรถนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำแน่นอนครับ นี่ครับ ไปดูรอบคันกันก่อนนะ เป็นตัว Z Edition Gear Auto สี่ ประตูนะครับคุณผู้ชม Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบ แท้นะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงาน ดิสเบรกคู่หน้าด้ามหลัง ตัวรถเป็นสีบรอนซ์นะครับ สีบรอนซ์นี่ครับ นี่คือสภาพแรกเข้าของคันนี้นะครับ ก็รถโครงสร้างเดิมสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อ ไม่มีกับเครื่องไม่มีกอใหม่นะครับ รถสวยๆเลยคันนี้ มาอัปเดตกันด่วนๆวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคม ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ รถสวยมาไวไปไว สภาพแรกเข้าเลยครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ให้บริเวณกันชนท้ายนะครับ นี่ยังไม่ได้ล้างเลยครับผม ให้ดูแบบสดๆเลยนะครับ กันชนท้าย สองจุดมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ แล้วก็ไฟท้ายเดิมๆนะครับ เหลือใส่ตัว liner นะครับคันนี้นะครับ เหลือใส่ตัว liner นะ สภาพสวยนะ ผมให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับ รถไม่มีชนนะครับ คันนี้เดิมเขาติดแคลรี่บอยมานะครับ เราต้องถอดออกแล้วก็เก็บงานให้นะครับ ใส่ liner แล้วก็ทำสปากระบะนะครับ ขอบยงขอบยางที่เคยเป็นคราบกาวต่างๆบริเวณหัวเก๋งนะครับ เราก็ทำสปาให้ใหม่นะครับ เอาแคลรี่บอยออกนะครับ นี่ครับ สวยงาม ล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ครับ แม็กจะเป็น สิบหก นิ้วนะครับคุณผู้ชม แม็ก สิบหก นิ้วนะครับ คันนี้เป็นตัว สี่ ประตูตัวเตี้ยมาพร้อมยางมิชลินด้วยนะครับ คันนี้ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นเลยนะครับ ยางมิชลิน ปี สองพันยี่สิบสี่ สี่เส้นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางเลย อันนี้ได้ยางใหม่ได้ยางดีด้วยนะครับ แล้วก็บอดี้รอบคันนะครับ รถไม่มีเบียดไม่มีชนนะครับ เหลือสปาทำความสะอาดปกตินะครับ ก็จะมีเก็บงานนะครับ ชายล่างบ้างนิดหน่อยนะครับ บริเวณชายล่างนะครับ ที่มีริ้วรอยพวกรอยสะเก็ดหินบริเวณชายล่างตรงนี้นะครับ ก็แจ้งตามตรงเลยนะครับ มีเก็บงานชายล่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ด้านหน้านะครับ ส่วนฝากระโปรงด้านบนก็สมบูรณ์นะครับ นี่ครับด้านหน้าสมบูรณ์นะ นี่ครับ ทะเบียนเป็นทะเบียนนี้เลยครับเก้ากไก่สศาลาสามเก้าห้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร ครับราคาตั้งขาย สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ด้านในนะครับมาดูกัน สภาพเดิมๆนะครับด้านในของตัวสี่ประตู ออโต้นะครับกุญแจก็จะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับคุณผู้ชมกุญแจเป็นรีโมทนะครับ พับได้ นี่ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เลขไมล์แท้ไม่มีกลับกอนะครับไมล์เก้าหมื่นหนึ่ง นี่ครับเลขไมล์เก้าหมื่นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมปีสองพันยี่สิบแท้นะครับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับได้เกียร์ออโต้สี่ประตูภายในยังสวยอยู่เลยนะครับ มี Eco Mode Power Mode นะครับเกียร์ออโต้เป็นหก speed นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ วิทยุเครื่องเสียง built-in เดิมโรงงานเลยนะครับเป็นแบบ บลูทูธนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้แอร์มือบิด คอนโซลภายในสวยครับเหลือปรับสภาพนะครับเหลือปรับสภาพ เพดานต่างๆนี่คือสภาพแรกเข้านะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด รถเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชมนี่ให้ดูกันนะครับสภาพเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ความดันลมยางเนาะน็อตกาบประตูต่างๆเดิมๆเลยคันนี้นะครับใส่ลมยางไนโตรเจนไว้ด้วย นะครับนี่ครับน็อตกาบประตูเดิมๆนะครับคุณผู้ชมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับการันตีโครงสร้างเดิม นะครับคันนี้ เดิมโรงงานนะครับนี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิม เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานเลยนะครับนี่ครับให้ดูแบบ กลางแจ้งเลยนะวันนี้อากาศดีนะครับ ไม่มีแดดก็รีวิวเลยนะครับกลางแจ้งภายในจะครึ้มๆหน่อยครับก็ ข้างนอกสว่างดีนะครับนี่ครับ สวยงามนะคอนโซลพวงมาลัยนะครับไม่มีถลอกผิวพรรณดีมากนะครับไมล์เก้าหมื่นหนึ่ง แล้วก็เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานสภาพสวยเบาะไม่มีขาดครับคุณผู้ชม เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเลยนะครับสภาพสวยไม่มีขาดครับนี่ครับเบาะคนขับตึง สวยไม่มีขาดนะครับคุณผู้ชมคอนโซลด้านในเป็นสีดำเบาะผ้าดำตะเข็บสีขาวนะครับมีการเดินเส้นด้ายตะเข็บสีขาว นะรถเหลือปรับสภาพทำความสะอาดนะครับคุณผู้ชมก็แจ้ง ข้อมูลข่าวสารรถเข้าใหม่นะครับวันนี้ที่ต้นยูสคาร์ เสรีไทยหกสิบสี่เป็นสี่ประตูออโต้นะครับรุ่นนี้ก็ค่อนข้างหายาก สำหรับสี่ประตูออโต้นะที่เป็นตัว Z Edition ตัวเตี้ย นะครับใครหาสี่ประตูตัวเตี้ยไว้ใช้งานนะครับวันนี้ตอบโจทย์เลย นะครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับรถสวย การันตีโครงสร้างนะครับนี่ครับ เลขไมล์ก็วิ่งไปแค่ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่น เก้าหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชม นะครับให้ดูกันสภาพเดิมๆเลยนะฮะ ไฟหน้านะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้หัวเกียร์สวยกิ๊บนะครับไม่มีถลอกเลยพวงมาลัยไม่มีถลอกครับ คอนโซลสวยหมดนะครับ ดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันทุกบานได้เลยนะครับวันนี้อยู่กับผม นะครับกับการรีวิวรถเข้าใหม่นะครับที่เสรีไทยหกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพครับเม็ดอาร์คนะครับสวยเดิมโรงงานนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะครับสวยเดิมโรงงานการันตีโครงสร้างเลย นะครับรถสภาพสวย นะฮะสภาพแรกเข้าเรียกว่าไม่มีชน การันตีโครงสร้างเลยครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องกรอไม้ นี่ครับ ด้านในนะครับ ห้องผู้โดยสารเงียบนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ภายในสวยนะนี่ครับภายในสวย นะครับ สวยเลยคันนี้นะครับก่อนปรับสภาพนะครับ ก่อนปรับสภาพนะครับ แผงประตูนะครับก็ไม่มี ชำรุดนะครับสมบูรณ์เลยนะฮะแผงประตูต่างๆไม่มีชำรุดสมบูรณ์นะฮะ กระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ นี่ครับนอกจากประตูต่างๆร่องก็เดิมๆหมดเลยครับคุณผู้ชมนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาร่องเดิมหมดนะครับนี่ครับ ร่องเดิมน็อตเดิมนะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับตัว Z Edition สองจุดสี่ Z Edition นะปี สองพันยี่สิบ แท้นะครับเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายนะครับเมื่อสักครู่ดูฝั่งขวาไปแล้ว นะครับเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายเดิมๆเลยครับคันนี้นะครับมาอัปเดตกันในสภาพแรกเข้า รถกระบะน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นครับ ครับเป็นกระบะน่าใช้หนึ่งรุ่นเลยนะครับคันนี้นะครับเบาะ ไม่มีขาดนะครับเบาะเดิมๆไม่มีขาดเลยนะครับเบาะผ้า ดำเดิมโรงงานไม่มีขาดแล้วก็น็อตกลับประตูซ้ายขวา เดิมหมดเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ เดิมหมดนะครับ นี่ครับเดิมหมดเลยนะครับเม็ดอาร์คดึงได้ทุกบานเลย นี่ครับคุณผู้ชมนะครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานดึงได้ทุกบานเลยนะครับมัดอาร์คเดิมสีเดิมโรงงาน นะครับ ก็เหลือสปาเก็บงานนะครับ นี่ครับสวยเดิมนะครับสวยเดิม นี่ครับเดิมๆเลยนะฮะเหลือสปาเก็บงานนะครับคันนี้ ใครสนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ได้เกียร์ออโต้ด้วยครับคันนี้ นี่ครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนค่างวด นะอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน นะครับโดยประมาณ นะครับฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้มีเครดิตฟรีดาวน์ได้เลยครับเกียร์ออโต้สี่ประตู สองจุดสี่ Z Edition นะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ คันนี้มั่นใจเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอนครับ เป็นรถกระบะหน้าหล่อแล้วนะครับปี สองพันยี่สิบกระจังหน้าดำ ไฟหน้าติดหมดนะนี่ครับ สวยๆเลยครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยครับคุณผู้ชม นะครับตอนนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องปิดท้ายกันครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องครับคุณผู้ชมนี่ครับเครื่องเดิมๆโรงงานเลย ตอนนี้ก็ยังสตาร์ทเครื่องอยู่นะฮะเครื่องเดิมโรงงาน สองจุดสี่ ดีเซลนะครับสภาพห้องเครื่องเดิมๆ ก่อนปรับสภาพครับคุณผู้ชมนี่ครับเครื่องแห้ง เรียกว่าเครื่องแห้งสะอาดใสเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดสี่ ดีเซลนะครับ โครงสร้างเครื่องยนต์นะครับเดิมๆนะครับว่าจะเป็นตัวน็อตฝากระโปรงนะครับไม่เคยมีการถอดครับนี่ครับน็อตฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับปั๊มเบรกยังใหม่กริบอยู่เลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ ปั๊มเบรกระบบเบรกต่างๆยังสวยยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่ครับแก้มสติกเกอร์เลนบาร์ยังอยู่เลยนะครับกรองอากาศ นะครับคานหน้า นี่ครับมาร์คสีหัวน็อตต่างๆอยู่เดิมครบหมดเลย คานหน้าเดิมครับโค้ดตัว R ตัว L นะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับคานหน้าเดิมๆนะครับ นี่ครับ คิว อาร์ code ต่างๆอยู่ครบหมดเลยโค้ด อาร์ แอล ซ้ายขวาอยู่ครบนะครับเพจเดิมโรงงานนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับนี่ครับเพจเดิมโรงงาน สองพันยี่สิบ แท้นะครับ สติ๊กเกอร์มอกซุ้มล้อต่างๆไม่มีสนิมไม่มีผุนะครับ แบตเตอรี่ปีหกแปดนะครับนี่ครับเขียนไว้ เดือนหกปีหกแปดนะครับ นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับคุณผู้ชม น็อตฝากระโปรงเดิมนะครับแบตเตอรี่ปีหกแปดเป็นแบตเตอรี่โตโยต้าด้วย รถคันนี้นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับเข้าศูนย์เช็คศูนย์นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับไมล์แท้ นะครับ ไมล์แท้เช็คศูนย์เครื่องเดิมสวยเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับเหลือสปาเก็บงานนะครับนี่ครับ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับใครหารถกระบะสี่ประตูออโต้อยู่ ซึ่งหายากมากนะครับตัวเตี้ยนะครับวันนี้มีเข้ามาหนึ่งคันใครสนใจก็รีบแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับอัปเดตกันวันนี้ที่ต้นยูสคาร์ เสรีไทยหกสิบสี่มีนบุรีกรุงเทพครับ รถเข้าใหม่เลยสภาพแรกเข้าสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วใครสนใจคันนี้ติดต่อเพิ่มเติมเข้ามา จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ สี่ประตูออโต้นะครับ สองจุดสี่ Z Edition ไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสนใจติดต่อด่วนเลยนะครับรถสวยใช้งานน้อยสภาพแรกเข้าวันนี้อัปเดตกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครไม่พลาดทุกคลิปรถสวยจากต้นยูสคาร์มีรถมากมายหลายรุ่นหลายคันให้เลือกชมกันนะครับสามารถเข้ามาดูรถจริงกันได้ที่เสรีไทยหกสิบสี่นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ